พม่าดินแดนที่รวบรวมศรัทธาและความเชื่อเอาไว้ด้วยกันมีหลากหลายความเชื่อครับที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงกับการดำเนินชีวิตของชาวพม่าด้วยความหลากหลายทางด้านชนชาติวัฒนธรรมและเผ่าพันธุ์ของชาวพม่านี่เองครับจึงทำให้ดินแดนแห่งนี้ถูกผูกพันเอาไว้ด้วยพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนชาวพม่าจึงให้ความเคารพในตัวพระสงฆ์เป็นอย่างสูงครับไปถึงการให้ความสำคัญกับการทำบุญซึ่งเราสามารถดูได้จากวัดวาอารามต่างๆในประเทศพม่าที่มีอยู่อย่างมากมายครับจนได้ชื่อว่าดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาและพุทธเจดีย์นั่นเอง นอกเหนือความศรัทธาในพระพุทธศาสนาณที่แห่งนี้ยังคงแฝงความเชื่ออีกหลากหลายรูปแบบครับรวมทั้งเรื่องของพูดผี ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงเปอร์เซ็นต์เล็กๆแต่กลับเด่นชัดและได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางนั่นก็คือการบูชานัตครับ ตัวอย่างเช่นเทพกระซิบหรือนัตอามาโดเมียซึ่งชาวมอญและชาวพม่านิยมกราบไหว้บูชาครับโดยความเชื่อว่าอธิษฐานขอสิ่งใดแล้วเมื่อกระซิบบอกท่านก็จะสมปรารถนานั่นเอง นัดอีกตนที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในพม่ารวมไปถึงบ้านเรานั่นก็คือนัตโบโบยีหรือเทพทันใจครับเทพผู้ปกปักรักษามหาเจดีย์ชเวดากองชาวพม่าเชื่อกันว่าเทพทันใจสามารถดลบันดาลให้คำอธิษฐานใดก็ตามสำเร็จผลได้ครับนัตโบโบยีจึงเป็นจุดหมายหลักของใครหลายๆคนที่เดินทางมาเยือนประเทศพม่า นัดตามความเชื่อของชาวพม่าหมายถึงผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ครับที่เป็นได้ทั้งเทพพยดาและวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไม่รวมถึงพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ตลอดจนพระราชาหรือราชตระกูลนัดจึงหมายถึงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่ตายโดยไม่ปกติครับซึ่งเกิดขึ้นจากผู้ที่เสียชีวิตโดยการถูกฆ่าหรือว่าทรมานจนดวงวิญญาณไม่ไปสู่สุคติหรือที่เราเรียกกันว่าตายโหงนั่นเอง และมักจะมีการปรากฏกายและแสดงอิทธิฤทธิ์จนเป็นที่เกรงกลัวของชาวบ้านในละแวกนั้นครับจนต้องมีการตั้งศาลปั้นรูปปั้นเสมือนจริงตั้งไว้เพื่อกราบไหว้บูชาและเคารพนัดในรูปแบบของคนธรรมดาผู้มียศศักดิ์ไปจนถึงกษัตริย์จะมีฐานะอยู่ระหว่างเทพและผีครับมีระดับสูงกว่าผีทั่วไปแต่ไม่ถึงกับเทวดาซึ่งสามารถเป็นที่พึ่งของปุถุชนทั่วไปได้นั่นเองครับ ด้วยที่ว่าชาวพม่านั้นมีความเชื่อว่าธรรมชาติมีทั้งผีดีผีไม่ดีครับเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขหรือเมื่อยามไร้ที่พึ่งและต้องการพ้นจากทุกภัยพวกเขาจึงทำการเซ่นสรวงบัตรพลีทั้งผีดีและผีร้ายตามอัตภาพของตนความเชื่อในเรื่องของนัดนั้นจึงมีความเชื่อที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไปในพื้นที่ต่างๆครับจนทำให้ปัจจุบันนัดในคติความเชื่อของชาวพม่ามีมากมายจนถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตนซึ่งจำแนกได้ทั้งนัดพุทธนัดในนัดนอกอย่างละสามสิบเจ็ดตนครับ เพราะนัดคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่สังคมพม่ามาอย่างยาวนานนะครับจึงทำให้ภายในวัดวาอารามรวมถึงมหาเจดีย์ต่างๆของพม่านั้นมักจะมีนัดสิงสถิตอยู่ด้วยครับ อย่างมหาเจดีย์ชเวสิกองแห่งเมืองพุกามคืออีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นอกเหนือจากความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของพระมหาเจดีย์แล้วในบริเวณเจดีย์แห่งนี้ยังมีสถูปชุดหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชานัตทั้งสามสิบเจ็ดตนรวมไปถึงยังมีศาลนัตสองพี่น้องที่มีชื่อว่าชเวปีนยีนองนัดครูผู้มีเชื้อสายแขกพม่าผู้เป็นนัดเจ้าที่แห่งหมู่บ้านต้องประโยงรวมไปถึงอาคารผีนัดให้คนได้กราบไหว้อยู่ภายในบริเวณอีกด้วยครับ ที่มาของการสถาปนานัตทั้งสามสิบเจ็ดตนนั้นเกิดขึ้นในสมัยพุทธศาสนาเริ่มเข้ามามีบทบาทในอาณาจักรพุกามเพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพของความเชื่อจึงมีการอัญเชิญองค์อินลงมาเป็นหัวหน้าควบคุมนัตทั้งหมดทำให้ฐานะของนัตไม่ใช่เทพนอกศาสนาอีกต่อไปครับแต่เป็นเทพที่อยู่ในกรอบวิถีพุทธที่ชาวพม่าควรให้ความเคารพนับถือและบูชาตามหลักศาสนา ซึ่งเชื่อว่าที่สิงสถิตของนัตทั้งสามสิบเจ็ดตนนั้นอยู่ณที่แห่งนี้ครับภูเขาโปปามหาคีรีนัต ปากปล่องภูเขาไฟเก่าแก่สูงราว เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เมตรที่ถูกโอบล้อมไว้ด้วยเทือกเขาบนความสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด เมตรเหนือระดับน้ำทะเลทำให้ภูเขาไฟที่ดับแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ปีแห่งนี้ถูกกล่าวถึงในฐานะเขาพระสุเมรุศูนย์กลางแห่งจักรวาลจุดหมายสูงสุดของนักแสวงบุญที่ต่างต้องการย่างกรายเข้าไปสัมผัสแม้ยากเกินจะเข้าถึงครับ แต่ศรัทธามักอยู่เหนือความยากลำบากนะครับเมื่อสิ่งที่เขาหวังสิ่งที่เขาต้องการอยู่ข้างหน้าจึงทำให้โปปามหาคีรีนัตแห่งนี้ยังเป็นเป้าหมายสำคัญของกลุ่มคนที่บูชานัตที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปให้ถึงให้ได้ การกลายสภาพเป็นนัดชาวพม่าเชื่อกันว่าไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นคนเผ่าใดจะเป็นกษัตริย์สามัญชนร่ำรวยหรือว่ายากจนเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ชายหรือหญิงหากผู้คนทั่วไปยกย่องนับถือเป็นที่พึ่งและมีเมตตาเมื่อสิ้นชีพลงด้วยเวทนาใดๆวิญญาณผู้นั้นก็จะกลายเป็นนัดซึ่งแม้ว่าในประเทศพม่านั้นนัดจะมีผู้คนนับถือถึงกว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตนแต่นัดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนัดที่มีความผูกพันและใกล้ชิดกับคนที่สุดก็คือนัดนอกครับ และในบรรดานัดนอก สามสิบเจ็ด ตนนั้น นัดที่ถือว่าเป็นนัดที่ผู้เชื่อถือให้ความศรัทธามากที่สุดมีอยู่ด้วยกันสามตนครับนั่นก็คือนัดสองพี่น้องชเวปยินยีนอง
မွေးသမီးကကျေးဇူးရှင်တွေကိုကောင်းပြောဗျာတောက်ကြသားမိမိသားစုကမိစုဖတ်သူနာမှာရေစင်ဘုံများနဲ့လူလာရောက်ဆက်တာပါစေမေပြောရလူခါလူမရဲမေလူခါလူမပါတောက်ကြသားမိမိသားစုအပေါ်မှာကိုပြရှိနေကျေပေးပါဆယ်ပြရှိနေကျေပေးပါ
และมิงมหาคีรีที่ชาวพม่านับถือว่าเป็นนัดหลวงตนแรกของพวกเขานั่นเองครับ
အပြစ်ဆယ်ပါ အမဆယ်ပါ ရှင်ရခွက် လို့ကျေတိ တာမိပါ ဝေကို ကောင်းလိုက် ပါဗျာ ရေစင်ဘုံ များလူတန်း တဲ့တရားစာ
มองติ้งแด่ชายหนุ่มรูปงามช่างเหล็กแห่งเมืองตะกองเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วไปแต่กลับกลายเป็นที่ไม่น่าสบพระทัยของเจ้าเมืองตะกองและคิดว่าเขาจะมาช่วงชิงราชบัลลังก์ของท่านสักวันหนึ่งเจ้าเมืองตะกองจึงออกอุบายรับน้องสาวของชายหนุ่มผู้นี้มาเป็นมเหสีและลวงผู้เป็นพี่มาเข้าเฝ้าเพื่อวางแผนสังหาร โดยมัดไว้ใต้ต้นจำปาแล้วเอาไฟคลอกจนตาย ด้วยความเสียใจเป็นต้นเหตุน้องสาวที่เห็นเหตุการณ์โดยตลอดจึงกระโดดเข้ากองไฟและตายตามพี่ชาย วิญญาณของทั้งสองพี่น้องได้สิงสถิตอยู่ณต้นจำปาต้นนั้นและกลายเป็นนัดที่เฝ้าคอยรังควานผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา เจ้าเมืองตะกองจึงสั่งให้ขุดโค่นต้นจำปาทิ้งและลอยน้ำเสียแต่เมื่อต้นจำปาได้ลอยมาถึงท่าน้ำเมืองสิริปัญจยานัดสองพี่น้องได้เข้าฝันพระเจ้าเตงลีจอว่าหากพระองค์ได้รับตนทั้งสองไว้บูชาเป็นผีบ้านผีเมืองแล้วจะช่วยค้ำจุนราชบัลลังก์และปกป้องชาวนครให้ร่มเย็นเป็นสุขพระเจ้าเตงลีจอจึงอัญเชิญนัดสองพี่น้องเข้าเมืองพร้อมกับแกะสลักรูปเคารพของนัดทั้งสองตนด้วยต้นจำปาที่ลอยน้ำมายกย่องให้เป็นนัดหลวงพร้อมอัญเชิญนัดทั้งสองขึ้นสู่ยอดเขาโปปาและขนานนามนัดทั้งสองว่าสองพี่น้องมิงมหาคีรีหรือนัดเรือนซึ่งประชาชนจะนับถือและกราบไหว้ในเรื่องคอยดูแลความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของคนในบ้านนั่นเองครับ นัดที่นอกเหนือจากสองพี่น้องมิงมหาคีรีแล้วบนยอดเขาโปปาแห่งนี้ยังมีนัดที่สำคัญอีกหนึ่งตนที่ถือได้ว่าเป็นผู้ปกครองเหล่านัดทั้งหมดเอาไว้นั่นก็คือนัตตจามิงหรือที่เรียกกันว่าท้าวสักกะหรือพระอินทร์ประมุขแห่งนัดทั้งปวงนั่นเองครับ การทำบุญการขอสิ่งต่างๆยามไร้ที่พึ่งต้องการลาภลอยหรือขอสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จนั้นย่อมเคียงคู่กับสังคมมนุษย์มาตลอดกลุ่มคนที่มีความศรัทธาความต้องการย่อมแตกต่างกันออกไปตามวิถีการดำเนินชีวิตที่แม้จะมาจากคนละปัญหาแต่พุ่งเป้ามาณที่แห่งนี้ทั้งนั้น ด้วยความที่ว่าภูเขาโปปาหรือว่าวัดตวงคาลัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมของนัดนอกทั้งหมดนัดทั้งสามสิบเจ็ดตนจึงสามารถดลบันดาลพรที่แตกต่างกันได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นประคันอูมิงจอผู้ให้เกี่ยวกับการพนันขันต่อ
ณตรงนี้เป็นจุดแวะพักระหว่างครึ่งทาง ซึ่งเราก็ได้มาเจอนัดหลาย ๆ องค์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนัดที่เริ่มสร้างขึ้นมา แต่จะมีนัดอยู่องค์หนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักได้รู้สรรพคุณ ต้องอยากมาแน่นอนนะครับ เพราะว่านัดองค์นี้นะครับ ชื่อของเขาคือพระขันอุมินจอ พระขันอุมินจอเนี่ยสรรพคุณที่เล่าลือกันมานะครับ ก็คือเป็นผู้ที่สามารถบันดาลในเรื่องของโชคลาภการแข่งขันการต่อสู้เรื่องของการพนันขันต่อและโชคต่างๆนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าอยากจะได้โชคบูชาองค์นี้แน่นอนนะครับ
อันนี้ชื่อว่าเมตอปปาเมตอ
โปปาเมงดอนัดเจ้าที่ผู้เคร่งศาสนาทำหน้าที่ให้ความสงบร่มเย็นบริเวณโดยรอบเมืองพุกาม
พระนางเมตอเนี่ยสามารถที่จะขอพรในเรื่องของความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานตำแหน่งต่างๆ ให้เกิดความก้าวหน้าเกิดความรุ่งเรือง ส่วนสองพี่น้องนะครับ ซึ่งเป็นลูกของพระนางเนี่ยก็สามารถจะขอพรในเรื่องที่เกี่ยวกับคดีความให้เกิดชัยชนะ และให้เกิดความสำเร็จในเรื่องต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถที่จะมาบูชาขอพรได้หลายเรื่องกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็จะนิยมมาขอรวมๆกันไปครับ
แม้วันเวลาจะยาวนานมากี่ยุคกี่สมัยภูเขาโปปาแห่งนี้ก็ยังมีเหล่าผู้แสวงหาที่พึ่งทางใจมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอไม่ขาดสายราวกับว่าเขาเหล่านั้นผูกพันกับนัดในความเชื่อของพวกเขาอย่างไม่มีเสื่อมคลายนั่นเองครับ